สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมาท่องบทสวดนมัสการพระธรรมคุณนะคะ
ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึ่งยนต์ และก้าวกับทางนฤพาน สมยาโลกอุดรพิสดารอันลึกโอฬารที่สุดพิเศษสุขใส อีกคำต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นซอง คือทางดำเนินดุจคอง ให้ล่วงรู้พงยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา